คนหลายคักค่ะพี่น้องค่ะสนามบินแทบแตกเลย FC มารับน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากค่ะ
สนามบินแทบแตกครับ พ่อการชาย ไหนพ่อนนท์อยู่ไหนอะเสียอาร์มเสียอาร์มโอ้สวัสดีครับ แม่บีอยู่ไหนเนาะ ป้า
มาอ้างหน้ากันเนาะบัดนี้เนาะ
ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นหน่อยลูก
สุดยอดนะครับมาถึงแล้วครับตื่นเต้นตุ้มตุ้มตบตบ
มือแรกพอกันโย่ใช้ก่อนตลาดกินซ่าครับ
ตลาดกินซ่าครับ
วันนี้เราเจอกันที่ตลาดกิงซ่านะครับ FC มารอต้อนรับนะครับ
คุ้ม48 บาท
โทรเช็คที่แบบมาหรือยัง
สาวหน่อยแห้งร้อยที่เก่าเนาะ
ชั้น 2 ประตู 3
แมนครับแมนแมนแมน
โทรเลยโทรเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยอดเลย มาตั้งแต่
ตลาดกิงซ่ารังสิตครับ ปาดอุ้ยแม่บี
เพื่อนแหละเพื่อนแหละ
โอ้
สวัสดีครับพี่เข็มครับ
ว้าว
พี่เข็มครับเดี๋ยวผมขอค้นกระเป๋าหน่อยครับไม่ได้อย่างมาเนี่ยครับ
อย่าพูดอย่าพูดว่าพี่เข็มเอาของมาฝากพี่นนท์
ฮะ ใช่ไหม
กองเชียร์นุ่น
คนพิพีด้วย
โอ้
พ่อโดน พ่อโดนฝากซื้อชุดในไลน์ไม่ใช่เหรอ
ชุดที่มีหูกระต่ายนะ
หูกระจาย
อย่าพูดดัง
ติดต่อพ่อเอกอะไรจ้ะพ่อเอกไปไหน
อะไรลูกพ่อเอก กำนันเอกครับกำนันเอก ทางนี้นะครับกำนัน
กำนันเลยใช่ไหม
ใช่เขาจะเป็นกำนันเอก เอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้สุดยอดเลยครับ
ซ้อมวงนี้
เขาเรียก
สดๆนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
จะไล่ไปไหนมา
ป้า
ลบออกมาไม่ได้จ้ะ
ยายไรไม่มาเหรอ
ต่อหม้อไปไหน
ต่อหมอพ่อให้ผ่านอะไร
ได้เอียงมาแน่ลูก
ยายไรบอก
เรายังดูพูด
ได้อะไรมาบ้าง
โอ้ยหลังขึ้นหอดกับเผาไทยเอง
ป้าเสื้อก็มีอะไรเซ็น
นี่ครับนี่ครับ
FC เลยอ่ะ ไหนขอจะรูปได้ลูก
ยิ้มหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ครับ
จะ
เอาพ่อกัญชัยอยู่ไหนดิพ่อ
อย่ามาอ้างอย่ามาอ้างท่านไปน้ำอ่ะ ว่าอะไร
หัว
ไม่ได้ไปว่ะ ไม่ได้ไปนะ
พ่อโจ
เดี๋ยวรอ
พ่อโจ
พ่อโจ
เรียนผู้สาว
รอกระเป๋านั้นลอยได้ไหมรอรถ
ตอนนี้ละกดเป็นแล้ว
เออ
โทรยัง
พ่อเอกที่ไหนล่ะ
โทรเลยโทรเลย
อ๋อสวัสดีครับพ่อเอกครับ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
เป็นไงน้องโซเชียลได้ปะ โอ้ครับครับเลยครับ
อยู่จะซื้ออะไรเงินพอกันใช้เนี่ย
โอ้พี่รันนะจ๊ะฝากให้กันชัยยายไรด้วยอ๋อ
อยู่บอกพ่อกันชัยอยู่ไหนนี่
อยากเขาย่างไปทางไหนเมื่อกี้เนี่ยแล้วพี่รอต้องคุณ
บอกให้ว่า
ทางนู้นอีกได้นี่ FC มารอทางนู้นอยู่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นเนี่ยจะได้กลุ่มนู้นอีกป่ะ อ่ะเก็บไปของใคร
ไปล่ะ
เซลฟี่มาเลยครับ ป้า
โอ้โหบอสสวัสดีครับ
โอ้ ป้าคนรอต้อนรับนะศิลปินดังมาประเทศไทย
ใส่ของ
สาวญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่น
พ่อ
แต่เขาเจ้า
สวม ได้ขี่ป่ะล่ะ
แม่
รอบหน้าไปไหมนี่ยุโรป
เดี๋ยว
บ่ละกดแล้ววันนี้มันก็มีอันปอนออกมาสี
อันนี้เขาให้หนูเหรออ๋อ
ดาก
ได้ขี่ป่ะได้ขี่จักมือได้ขี่จักเดือน รถติดรถติด อ้าว
กลับบ้านเลยบ่ลูก
พี่น้องลงมา
อันนี้กลับเลย
ว่าเขาเจ้ามา ไปไหม
อ่า
หลบทางเลยครับเข้าริมของเราเข้าริมของเราเข้าริมหลบทางเขาหน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
โอเคแล้วเข้ามานี่ก่อนครับแล้วหลบทางถอยเข้าไปหน่อยนะครับ ไป เราถอยเข้าไปหน่อยนะ ครับ โอเค
เอาแล้วพ่อพูดล่ะ
อย่าเดินอย่าเดิน มานี่ก่อนโอ้
พ่อพรเหรอจ๊ะ
นี่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
โอเค เดินทางปลอดภัยหลบแล้วเจอกัน18รีบไปเดี๋ยวตกเครื่อง
ไปแล้วนะไปส่งพี่ออมแอมก่อน
ขอบคุณครับรีบไปเดี๋ยวตกเครื่อง อ๋อ เรารอรถกันนะครับ เอากระเป๋าลงก่อนไหมลูก ได้เลยครับเข้ามาเลยครับ โอ้ อ่า เยอะมาก อ่า เอา ป้าตอนมาส่งยังไม่เป็นไรตอนรับนี่ไหนสวัสดี
เอาโอเคมาเรามันขวางทางปะ
ป้ารถมายังเราต้องรอข้างนอกพ่อ
หารอตรงไหนอ่ะ
นี่แหละจะออกไปปุ๊บก็ต้องขึ้นรถเลย ฮะ ขึ้นไปดีกว่า
เขาจะไปสั้นไหน
นี่มันก็ไปไม่หมด เออไม่เป็นไรไป ไป ไปอุ้งอิงไปตรงนี้มันดันนะมา
ไป
ได้เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนชั้น 4ไปเลย ไป ไปเลยเดินขึ้นนี้เดินขึ้นลูกเดินขึ้น
ย่างขึ้นบ่
พ่อเก่งนะ ไป
ก็จ้าจอได้จอจ้า
หันมาลูกไอ้นี่พูดภาษาญี่ปุ่นให้พ่อกันชัยหน่อย
ไหนจอจ๋าจอเจจอจอเจ โอ้จอเดี๋ยวเราจะท้องปากดิ
ของฝากบ่มีแล้วล่ะบ่ฮู้
โอ
ซื้อ้ให้แล้วไงอันนั้นไง
ย
อ๋อ
อะไร
ไม่อ๋อ
อะไร
ไข่
อะไร
ไม่
ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
โอ้ ใครที่คุณพีทถือนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นั่นว้ายลูกสาวไม่ใช่คนละแบบไอ้นี่มันเป็นขนมแหมขนมญี่ปุ่น อ๋อโอเค
ไปอยู่ไกลเพื่อนนะลูก เพื่อนผู้ดีก็ดอ
ป๊าดเอาโทรศัพท์มา
เจ๊ไปถ่ายไปทำไม
อันนี้มันไลฟ์สดอยู่ไหมโทรศัพท์นี้ก็นะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น แล้วขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะเลี้ยวนี่นะลูก ป๊าดพ่อมากับแฟนบอ เลี้ยวเลี้ยวนี่
แม่น่ะเบิ่งคลิปพี่ๆหลายเดี๋ยวแม่ฝันเห็น
นี่ไปไหนลูกนี่ ขึ้นอีก
แล้วใจ
ว้า
เอาไปแล้วพี่ ที่ไหนแท้
เอา เอา เออ นี่ ตื่นเต้นหนูเป็นไงบ้างตื่นเต้นบอ
เป๋าเจแปนมาเด้
หนูตื่นเต้นไหม <laughs> ครั้งแรกเดี๋ยวมีงานยุโรปเข้ามาแล้วครับ
รอบหน้าไม่พลาดแน่
แม่สิไปบ่เราน่ะ
ประตู4นี่เลย ค่ะรอนี่มานี่เลยลูก
โอ้ยรักขึ้นนะแท้
เอากระเป๋ารอรถมารับตรงนี้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
พักน้องเห็นว่าหอมผู้ใดพ่อ
หอมผู้ใด
หอมพี่เจงเป่งเห็นหยัง
ไม่ได้ไม่ได้ซอต้องออกทางนี้
ว่า โอเค